อยากเสริมจมูกแต่ปลายจมูกใหญ่ เนื้อจมูกน้อยมาก จมูกสั้น ฮัมจมูกสูง จมูกงุ้ม มีปัญหาจมูกที่ซับซ้อน จะเสริมจมูกได้ไหมนะ
ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เสริมได้ค่ะ แก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจมูกใหญ่ จมูกเนื้อน้อย หรือว่ามีฮัมจมูกที่สูง สามารถแก้ไขได้นะคะ หมอทำให้ได้ตั้งแต่เทคนิคปิดนะคะ จนถึงการทำโอเพ่นนะคะ
การเสริมจมูกแบบโอเพ่นคืออะไรคะคุณหมอมุ
ก็คือการเสริมจมูกแบบเปิดนะคะ คือเปิดผิวหนังขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่เปิดข้างๆรูจมูกสองข้าง แล้วก็เปิดตรงหน้าจมูกขึ้นไป เพื่อที่จะทำการแก้ไขโครงสร้างข้างในจมูกนะคะ แก้ไขโครงสร้างของหมอมูทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือไล่ตั้งแต่ผนังกั้นจมูกส่วนที่ลึกที่สุดนะคะ ยืดมันขึ้นมาค่ะ ทำให้ปลายจมูกยาวขึ้นนะคะ ทำโครงสร้างใหม่ ทำ interdome ใหม่ ทำโครงสร้างจมูกใหม่ ปั้นทรงจมูกนะคะ รวมถึงปั้นปลายจมูกนะคะ และทั้งหมดนี้เราจะได้ทรงจมูกใหม่ที่สวยขึ้นค่ะ
แล้วเสริมจมูกโอเพ่นกับคุณหมอมุดีอย่างไรคะ คุณหมอมีเทคนิคอะไรพิเศษในการเสริมจมูกเทคนิคนี้ไหมคะ
มีค่ะ เป็นเทคนิคพิเศษนะคะของหมอเองที่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะคะ ชื่อว่า Chita triple S ค่ะ
แล้วเทคนิค Chita triple S มันคืออะไร ดียังไง คุณหมอมุช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เทคนิค Chita triple S นะคะ ก็คือเทคนิค open นั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคที่หมอคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของหมอเอง ประกอบด้วย S 3 ตัวค่ะ ตามชื่อเลย S ตัวที่ 1 นะคะ ก็คือ Strength ค่ะ Strength ซึ่งแปลว่าความแข็งแรงนะคะ ความแข็งแรงตั้งแต่ระดับโครงสร้างของจมูกที่เราเข้าไปแก้ไขนั่นเองนะคะ ก็คือการยืดผนังกั้นต่อกับกระดูกอ่อนหลังหูนะคะ เย็บล็อกไว้ด้วยกันทำให้มันแข็งแรงมากที่สุดนะคะ เราไม่ต้องกังวลว่าในอนาคตจมูกเสริมไปแล้วโอจะงุ้มไหมนะคะ ปลายจะตกไหมนะคะ อันนี้คือตัวที่ 1 ส่วน S ตัวที่ 2 นะคะ ก็คือ Safe นะคะ นอกจากว่าจมูกเราจะมีความแข็งแรงแล้ว เราต้องมีความ Safety ด้วยนะคะ การนำเอาเนื้อเยื่อตัวเองนะคะ 100% นะคะ มาต่อบริเวณปลายจมูก ไม่ต้องกังวลในระยะยาว จะช่วยลดความเสี่ยงนะคะ ที่จะเกิดการทะลุหรือว่าปลายบางอะไรพวกนี้ได้นะคะ ส่วน S ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ soft ค่ะ จมูกเรานอกจากจะมีความแข็งแรงแล้วนะคะ มีความ safe แล้วสุดท้ายสำคัญที่สุดคือความสวยค่ะ ความสวยในที่นี้คือสวยละมุนนิ่มนวลนะคะ เข้ากับใบหน้าของแต่ละคนแต่ละเคสนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามาทำจมูกแล้วทรงไหนจะเข้ากับหน้าไม่เข้ากับหน้านะคะ เพราะหมอมีเทคนิค Chita triple S นะคะ ไว้คอยดูแลสาวๆทุกคนค่ะ
ว้าว สวยปังทุกเคสเลยค่ะคุณหมอมุ แถมยังเป็นความสวยที่มาจากโครงสร้างที่แข็งแรงแบบนี้ ดีจังเลยค่ะ เสริมจมูกโอเพ่น ทรงสวย แก้ไขได้ทุกปัญหาใกล้บ้านคุณ